รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยังจะเดินก้าวไป ไม่เกรงกลัวอะไร แรงปะทะแค่ไหน หัวใจก็ยังมั่นคง ต้นเหตุความวุ่นวายคนที่คอยคิดร้าย คนที่ยอมแพ้พ่าย ถอดใจอ่อนแอล้มลง มันคงไว้เชื่อในศรัทธาเอาชนะได้ด้วยความดี โลกใบนี้มีแรงศรัทธา ให้คนเราเดินตามหา ความดี ที่คนทั้งโลกสรรเสริญความเลวนั้นก็ต้องเผชิญโอ้ นี่กรรมที่ตามมา ทำดี ฝากไว้ให้โลกศรัทธาเป็นคนเล็กเล็กที่แสนสูงค่า ทำดี ก็ต้องได้ ดี
นี่พวกเธอรีบๆเดินสิ เดี๋ยวฝนจะตกนะ และอีกอย่างฉันต้องการที่พักด้วย
ใช่ใช่ฉันต้องการที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ คนไม่เยอะแบบพื้นๆบ้านอ่ะ และที่สำคัญนะ ฉันต้องการของฝากไปฝากคุณย่าด้วย
เออ ก็ว่านะ เรามาที่เนี่ย เราก็รู้จักเพื่อนอยู่คนเดียวอ่ะ เขาชื่อออม เราไปหาออมกันนะโอเคไหม
ไปไป
โอเค เดี๋ยวฝนจะตกนะ
ถึงแล้วพวกเธอ นี่ไง บ้านของออมเพื่อนของฉันเอง
ถึงแล้วเหรอ รู้สึกว่าบรรยากาศที่นี่สดชื่นดีนะ
ออม นี่เนยหวานเองนะ ออมอยู่หรือเปล่า
ไงเนยหวานไม่เจอกันตั้งนาน พาใครมาด้วยเนี่ย
นี่มินและนี่เนยพีชจ้ะเพื่อนเรามาจากกรุงเทพเอง
อ๋อเราออมนะ เชิญเข้าบ้านก่อนสิ
จ้ะ ออมเธอทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะเธอโกรธเราเหรอที่เรามาขอพักอยู่ที่บ้านเราอ่ะ ถ้าเธอโกรธเราเราก็จะไปก็ได้นะ
ไม่ใช่ เราได้ยินแม่เราเล่าว่าตอนนี้หมู่บ้านเรากำลังประสบปัญหาเศรษฐกิจเกี่ยวกับสินค้าโอท็อป มีนายทุนเข้ามากดราคาสินค้าจนทำให้คนในหมู่บ้านพากันหนีไปทำงานในเมืองกันหมด อีกหน่อยหมู่บ้านเราก็คงจะ
นี่คือปัญหามากเลยสินะ แย่มากเลย เอ๊ะทำไงดีนะ เออ เดี๋ยวเราจะลองถามสองคนนั้นดูว่าจะช่วยอะไรเราได้บ้าง ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะมินจบด้านการตลาดมา เดี๋ยวเราจะทำให้นะ นี่นี่ออม เราจะบอกอะไรให้นะ คือเราปรึกษาสองคนนั่นหลุดออกมาว่า เราต้องส่งเสริมสินค้าโดยไม่โดยไม่ต้องให้นายทุนหน้าเลือดนั่นเข้ามาเกี่ยวข้องเด็ดขาด เราจะต้องโปรโมทสินค้าลงในโลกออนไลน์หรือสื่อต่างๆนะ
วิธีนี้ก็เจ๋งดีนะ ขอบใจมาก รักในหวานที่สุดเลยอ่ะ และเราหวังว่ามันจะได้ผล เออเร็วๆ มาช่วยกันแชร์รูปภาพ สินค้าโอท็อปเราลงอินเทอร์เน็ตกัน
นี่เหรอ
ในหวานเราขอบใจเธอมากๆนะ ตอนนี้ยอดสั่งซื้อสินค้าทั้งในและต่างประเทศ เริ่มเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ จนชาวบ้านก็หันกลับมาทำพรมเช็ดเท้าอเนกประสงค์กันแล้ว ขอบคุณเธอสองคนมากนะ มีนและเนยยีสต์เนยหวานด้วย
ดีแล้วอ่ะ
ก็ดีนะพวกเราได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริม ป้องกันและแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจด้วย ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปด้วยดี วันนี้ฉันจะพาพวกเธอไปกินลมชมวิวกัน โอเคไหม
ว้าวบรรยากาศดีจังเลยอ่ะ สดชื่นอยู่กรุงเทพนะ ไม่เคยมีบรรยากาศดีแบบนี้เลย กลิ่นดิน กลิ่นหญ้า กลิ่นน้ำ สดชื่นอ่ะ
ใช่ใช่ บรรยากาศสดชื่นมากเลย วิวก็สวยอย่างนี้ต้องอัพรูปลงเฟซ
ใช่ ที่นี่วิวสวยมากเลยนะ ลมก็เย็น ถ้าถึงวันลอยกระทงนะ เราจะมาลอยที่นี่ทุกปีเลยใช่ไหมเนยยีสต์เนยหวาน เออ
ช่างก็เถอะปล่อยเขาเถอะหน้า เราว่าเราไปเดินทางนู้นดีกว่า มินไปด้วยกันไหม ไปเราไปเดินทางนู้นดีกว่า ปล่อยเขาบ้ากล้องกันเถอะสองคนน่ะไป
นั่นนั่นป้าคนนั้นเขากำลังทำอะไรน่ะ ลองเข้าไปถามป้าเขาดีกว่าไหม
เหมือนว่าป้าเขากำลังจะล้างถังเคมีที่เพิ่งพ่นผักเมื่อตะกี้ลงในแหล่งน้ำนะ
ใช่แล้วว่าเราไปห้ามป้าเขาดีกว่าเถอะ
อ้าวสาวๆจะไปไหนกันจ๊ะ
นุจรีพูดทีสิ เราไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
เออ คือป้าคะป้ากำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
ป้ากำลังล้างถังยาจ้ะ
ล้างถังยาอุ้ยตาย
ล้างถังยาไม่สมควรมาล้างแหล่งน้ำแบบนี้นะคะ มันไม่ดี
ใช่แล้วค่ะ มันทำลายธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เอ้ยป้าขอโทษ ป้าไม่รู้จริงๆ ป้าจบแค่ป .สี่ น่ะ
ถ้าป้าไม่รู้เดี๋ยวหนูจะอธิบายให้ฟังนะคะ การที่ล้างถังยาในที่สาธารณะแบบนี้มันไม่ดีนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ปลาตายหรือว่าน้ำเน่าเสียค่ะ ไปทานทำลายสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติอย่างหนึ่งนะคะ ป้าต้องไปล้างในที่ที่ไม่ปล่อยน้ำลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติแบบนี้ค่ะ และอีกอย่างช่วงนี้เป็นช่วงที่ปลากำลังวางไข่นะคะ สารเคมีอาจจะไปตกค้างที่ปลา และป้าอาจจะรับประทานปลาที่มีสารเคมีก็ได้นะคะ อาจจะก่อเป็นโรคมะเร็งได้ค่ะ
อ้าว งั้นป้าก็จะไปล้างที่บ้านนะ
ค่ะ
งั้นป้าไปละ เดี๋ยวป้า
ทำอะไรกันมา ก็นึกว่าหนีเราสองคนกลับบ้านไปแล้ว
เราดีใจจังที่ได้มีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วย
เหอะไปไม่ชวน
ช่างมาเถอะหน้า เราไปออกกำลังกายกันดีปะเย็นละ
ก็ดีนะ เราอยากลดความอ้วนด้วย ฮ่าๆไปกันเถอะปะ
น่าเล่นจังเลย ถ้าเราเล่นเขาจะด่าเราไหมอ่ะ
ไม่ด่าหรอก เอาไขมันออกให้หมดเลย ไปเลย แน่ทำไมไม่รับจ้าใครโทรมาเอ่ยธุรกิจเยอะนะเธอเนี่ย
เอ อคือว่าเจ้านายเออไม่ใช่ เอองั้นเราขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อนนะ เดี๋ยวเรามา ฮัลโหล สวัสดีค่ะท่าน อะไรนะคะ สืบงานต่อ ค่ะ ท่านเทศมนตรีเกี่ยวอะไรด้วยคะ อะไรนะคะ ท่านเทศมนตรียักยอกเงินจากบัญชีรัฐสามสิบล้านงั้นเหรอคะ ค่ะ อะไรนะคะยังเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดของเสี่ยเบิร์ดด้วยเหรอคะ ค่ะ ได้ค่ะ มันเป็นปัญหาสังคมและการเมืองมากเลยนะคะ ค่ะ จะรีบจัดการให้ค่ะ นั่นท่านเทศมนตรีนี่กำลังคุยโทรศัพท์อยู่ด้วย สงสัยจะคุยเรื่องธุรกิจร้อยล้านแน่นอนเลย อย่างนี้มันต้องสืบ
เสี่ย คือผมอยากได้ของ อยากได้เท่าไหร่ว่ามา เดี๋ยวผมจะยักยอกเงินจากงบผู้สูงอายุ สามสิบล้านบาท ได้ได้โอเค เฮ้ยนั่นเสียงอะไร หรือว่ามีคนรู้เรื่องของเรา
นี่จะไปไหน เออคือว่า
รู้ไหม คนที่ล่วงรู้ความลับของฉันเป็นยังไง
เออหนูไม่รู้จริงๆนะคะ หนูแค่เดินผ่านมาเฉยๆ งั้นหนูไปก่อนนะคะ
เป็นพนักงานของรัฐเลยเรา
ไม่มีอะไรจริงๆค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าเรายังขืนปล่อยท่านเทศมนตรีและเสี่ยเบิร์ดไว้ มีหวังเกิดปัญหาการเมืองการปกครองและปัญหาสังคมตามมาแน่นอนเลย ไหนทั้งจะปัญหาการคอร์รัปชัน ไหนทั้งจะปัญหายาเสพติด วุ่นวายไปหมด เราต้องจัดการขั้น ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เสี่ยเบิร์ดเหรอคะ ค่ะ นี่น้องกล้วยนะคะ ไม่ทราบว่าเสี่ยเบิร์ดมีงานอะไรให้น้องกล้วยทำไหมคะ อะไรนะคะ ค่ะ ได้ค่ะ จะให้น้องกล้วยไปหาที่ไหนเหรอคะ ได้ค่ะ เย็นนี้เจอกันนะคะ เสร็จแน่เสี่ย
เปิดคลิปกันนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
รอนานไหมคะเสี่ย
ก่อนสิจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย เอาไปก่อนไป
ครับเสี่ย
ชื่อกล้วยเหรอเรา
ค่ะ
ทำงานอะไรมาก่อน
เป็นตำรวจ เป็นโคโยตี้มาก่อนค่ะ
เหรอ สนใจเป็นเด็กเสี่ยไหม
จะดีเหรอคะ
เงินดีนะ
คือว่าเงินเหรอคะ งั้นน้องกล้วยไม่เกรงใจแล้วนะคะ น้องกล้วยทำได้ทุกอย่างเพื่อเงินค่ะ
ฮัลโหล ว่าไง ท่านนายกเทศมนตรีเหรอ ได้ได้ได้เย็นนี้เจอกัน
เสี่ยจะไปไหนเหรอคะ
เย็นนี้เสี่ยมีธุระนิดหน่อย
ธุระอะไรอ่ะน้องกล้วยไปได้หรือเปล่า
ได้สิ น้องกล้วยต้องสัญญานะว่าคืนนี้ต้องเป็นของเสี่ย
อืม ก็ได้ค่ะ
จริงเหรอ
ในของละเสีย
นี่ไง
นี่ใครอ่ะ หน้าตาคุ้น
เฮ้ยมือ นี่เด็กใหม่ของเสี่ยเอง ชื่อกล้วย
ๆไหนลองถอดแว่นสิ
เสี่ยคะ
หยุดเลย รีบเอาเงินมา
เสี่ยคะน้องกล้วยมาอยู่แล้วนะคะ งั้นน้องกล้วยไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องกล้วยมา
จ้ะ นี่ ของ
เออนี่เงิน ดีมาก งั้นผมไปก่อนนะ
หยุด นี่คือเจ้าที่ตำรวจ วางอาวุธแล้วมอบตัวซะ
เฮ้ย ตำรวจ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงปืนอ่ะ
เราจะโทรแจ้งตำรวจ เดี๋ยวรอแป๊บนะเราจะโทรหาตำรวจ ฮัลโหลคุณตำรวจคะ ตอนนี้มีการส่งยาและเกิดเหตุปะทะกันค่ะ เนี่ยเรารีบมาดูกันเถอะเขาทำอะไรกันอะ
หยุด ท่านเทศมนตรีวางอาวุธลงซะ นั่งลงช้าๆ อย่าขัดขืน
เสื้อผ้า
จ่าคุมตัวไป วางอาวุธซะเสี่ยเบิร์ต คุณถูกจับแล้วล่ะ
คุณเองเหรอ น้องกล้วย ที่เป็นตำรวจ
ใช่ ฉันเป็นตำรวจ ส่งมาจากกรม ดี เอส ไอ ให้มาจับกุมคุณ
ไม่ว่าคุณจะ
วางปืนลง
ผมไม่วางคุณอะไรที่ว่าง
เสียเบิร์ด
ผู้หญิงอย่างคุณจะทำอะไรผมได้
ฉันทำได้กว่าที่คุณคิดแล้วกัน
เอ้ย เอ้ย
มอบตัวซะ
นุจรีเป็นไงบ้างอะเรื่องคดี
ก็เรียบร้อยดีนะ ท่านเทศมนตรีอะโดนหลายข้อหาเลยแหละ อีกอย่างจะโดนถอดถอนออกจากการเมืองไทยด้วย
ก็ดีแล้วล่ะ การเมืองไทยจะได้หมดปัญหาคอร์รัปชันสักที
อ้าว เสี่ยเบิร์ด
จะบ้าเหรอ ฉันไม่ได้เป็นอะไรกับไอเสียน่าสักหน่อย ฉันเป็นการแสดงเพื่อสืบสวนสอบสวนเท่านั้นเอง
เราอยากรู้ว่าไอ้เสียนั่นตายไหม
ก็ไม่ถึงกับตายนะ ตอนนี้ก็ โดนหลายข้อหาหนักเหมือนท่านเทศมนตรีเหมือนกันน่ะ คงจะไปขึ้นศาลหลายชั้นนิดหน่อยอ่ะประมาณเนี้ย และคงอยู่ในคุกอีกนานด้วยแหละ
ดีแล้วล่ะ ปัญหายาบ้าในสังคมจะหมดไปสักที
เราว่ามันยังไม่หมดหรอก ยังมีอีกมากมาย แต่เพียงเราต้องช่วยกันสอดส่องดูแลชุมชน ให้ห่างไกลจากยาเสพติด แค่นี้ก็ลดปัญหา
อ้าว แล้วพวกเธอแบกสัมภาระจะไปไหนกันเนี่ย
คือพวกเราจะกลับกรุงเทพแล้วล่ะ
อ้าว จะกลับแล้วเหรอ ยังไม่อยู่ต่ออีกใช่ไหมอ่ะ แล้วกลับยังไงอ่ะ
เดี๋ยวรถก็จะมารับแล้วล่ะ
รถจะมารับเหรอ จะดีเหรอ ให้เราไปส่งไหมอ่ะ
ก็โอเคนะ
ก็ได้นะ
ไปสิ
ไป
ยังจะเดินก้าวไป ไม่เกรงกลัวอะไร แรงปะทะแค่ไหน หัวใจก็ยังมั่นคง ต้นเหตุความวุ่นวายคนที่คอยคิดร้าย คนที่ยอมแพ้พ่าย ถอดใจอ่อนแอล้มลง มันคงไว้เธอในศรัทธาเอาชนะได้ด้วยความดี โลกใบนี้มีแรงศรัทธา ให้คนเราเดินตามหา ความดี ที่คนทั้งโลกสรรเสริญความเลวนั้นก็ต้องเผชิญโอ้ นี่กรรมที่ตามมา ทำดี ฝากไว้ให้โลกศรัทธาเป็นคนเล็กๆที่แสนสูงค่า ทำดีก็ต้องได้ ดี